มาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นจากทางค่าย ทรูมูฟ กันบ้างนะครับ ตอนนี้จะเป็นโปรเน็ตลับๆโปรเน็ตใต้ดินโปรเน็ตเฉพาะร้านนะครับ ที่จะ นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมในเทปนี้ครับ วันนี้บันทึกเทป 22 พฤศจิกายน 2566 นะครับ กับการบันทึกเทปในตอนนี้ครับ เวลา 12:35 น.นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเน็ตจำกัดปริมาณการใช้งานนะครับ 70 GB และก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายในราคา 200 บาท อายุการใช้งาน 30 วันนะครับแล้วก็จะมีค่าทำอีก 300 บาทสำหรับท่านที่ไปติดต่อที่หน้าร้านนะครับ เบอร์โทรเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเนี่ยสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้แต่ขอให้เป็นทรูมูฟในระบบเติมเงินเท่านั้นนะครับโปรโมชั่นนี้ถ้า 70 GB เนี่ยจะอยู่ที่ความเร็ว 15 เมกะบิต per sec นะครับหลังจากนั้นเมื่อครบ 70 GB ตัวนี้แล้วนะครับก็จะไปอยู่ที่ความเร็ว 1 เมกไม่อั้นนะครับ1 เมกไม่อั้นทำอะไรได้บ้างก็เข้าดูเฟซดูไลน์ได้ครับดู YouTube ได้ดูไลฟ์สดก็พอที่จะได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องขึ้นอยู่กับในสเปคเครื่องของมือถือของท่านด้วยนะครับถ้าสเปคมือถือราคาที่ 2,000-3,000 บาท 1 เมกมันก็จะมีช้าๆนะครับเพราะว่าพื้นฐานเดิมของเครื่องโทรศัพท์มือถือของท่านมันช้าเป็นพื้นฐานเดิมอยู่แล้วนะครับ ต่อให้ท่านใช้เน็ตความเร็วสูงๆมันก็ช้านะครับเพราะว่ามือถือของท่านมันช้าเป็นพื้นฐานเดิมนะครับ ทีนี้ ในส่วนของการทำนะครับเบอร์โปรโมชั่นตัวนี้ถ้าคุณผู้ชมดูเทปนี้นะครับวิธีเดียวในการทำครับก็คือกดแกล้งย้ายค่ายนะครับกดแกล้งย้ายค่ายเท่านั้นครับถึงจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้แต่บางเบอร์เนี่ยก็ไม่สามารถใช้โปรโมชั่นตัวนี้ได้ไม่ได้โปรโมชั่นตัวนี้เช่นกันนะครับต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าเมื่อเรากดแกล้งย้ายค่ายแล้วนั้นจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้หรือไม่นะครับทีนี้เรามาดูในขั้นตอนของการแกล้งย้ายค่ายนะครับหลายๆท่านที่เคยดูในหลายๆเทปที่ผ่านมาเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าการกดแกล้งย้ายค่ายนั้นต้องทำยังไงนะครับมาดูวิธีขั้นตอนนะครับอันดับแรกอันดับเดียวเลยครับก็คือกดดอกจัน151ดอกจันเลขบัตรประชาชน13หลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก รหัสนี้ใช้ได้กับทุกเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น dtac AIS ทรูมูฟ แต่ตอนนี้เราพูดถึงในเครือข่ายของ ทรูมูฟ กับการกดแกล้งย้ายค่ายนะครับหมายเลขรหัสดอกจัน151ดอกจันเลขบัตรประชาชน13หลักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็รอครับเขาจะมีข้อความมาบอกก่อนนะครับว่าเบอร์ของคุณหมายเลขนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบการย้ายค่ายนะครับเดี๋ยวเราก็รอจนกว่าจะมีเจ้าหน้าที่โทรมาครับประมาณไม่เกิน10นาทีจะมีเจ้าหน้าที่จากทางค่ายทรูมูฟโทรมานะครับแล้วเขาก็ถามเราว่า ทำไมเราถึงต้องการจะย้ายค่ายนะครับไม่ได้รับความสะดวกในด้านใดหรือก็เขาจะถามประมาณนี้แหละนะครับเราก็บอกว่าเราต้องการจะย้ายค่ายเพื่อไปเอาแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวอื่นที่มันดูแล้วคุ้มกว่าที่ใช้อยู่ในปัจจุบันครับแล้วเขาก็ถามเราว่าเราต้องการจะย้ายไปค่ายไหนก็บอกกันไปครับตรงๆเลยครับว่าย้ายไป AIS นะครับบอกกันตรงๆครับย้ายไป AIS ถ้าเราบอกว่าย้ายไป DTAC เนี่ย DTAC กับ ทรูมูฟ เขาเป็นพี่กับน้องกันตอนนี้เขากำลังรวมเป็นหนึ่งเดียวอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าย้ายไปจาก ทรูมูฟ ย้ายไป DTAC ก็ไม่เป็นผลครับโปรโมชั่นก็เหมือนกันครับแต่ถ้าบอกว่าย้ายไป AIS เนี่ยอาจจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการคุยเจรจากับของท่านแล้วขึ้นอยู่กับพนักงานที่โทรมาหาท่านครับว่าเขาจะใจดีในการให้แพ็กเกจโปรโมชั่นกับเราหรือไม่นะครับ แล้วทีนี้มันจะมีติดบั๊กอยู่นิดนึงครับติดบั๊กนิดนึงก็คือว่ารหัสบัตรประชาชนเลขบัตรประชาชน13หลักนั้นจะต้องตรงกับที่ได้ลงทะเบียนในซิมนั้นเอาไว้นะครับถ้าไม่ตรงกันเนี่ยเขาตรวจสอบข้อมูลไม่ถูกต้องไม่ตรงกันจะทำให้เราไม่ได้ทั้งหมายเลขบัตรประชาชนทั้งชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็อาจจะถามที่อยู่ด้วยว่ามันตรงกันไหมกับที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้ในเบอร์โทรศัพท์มือถือเบอร์นั้นนะครับ เลขบัตรประชาชนที่ท่านดำเนินการกดขอแกล้งย้ายค่ายเนี่ยนะครับมันต้องตรงกันนะครับถ้าไม่ตรงกันทำยังไงอันดับแรกครับอันดับเดียวครับไปติดต่อที่ศูนย์บริการของ ทรูมูฟ เพื่อที่จะขอเปลี่ยนแปลงผู้ถือเบอร์ซิมนั้นให้เป็นของท่านครับ เอาซิมไปเอาบัตรประชาชนไปตัวท่านไปครับเอาเครื่องไปครับเขาจะต้องรับรหัส OTP ด้วยนะครับเอาเครื่องไป เอาซิมไปเอาตัวท่านไปเอาบัตรประชาชนของท่านไปครับเพื่อขอ เปลี่ยนแปลงแก้ไขชื่อผู้ถือซิมใบนั้นนะครับ ถ้าไม่ไปที่ศูนย์บริการติดต่อที่ร้านขายซิมของ ทรูมูฟ ได้ทุกร้านครับเขาจะทำให้หรือไม่ทำให้แล้วแต่ทางร้านนะครับ หรือถ้าเขาทำให้เขาจะมีค่าบริการกี่บาทนั้นก็แล้วแต่ทางร้านเขาจะคิดค่าบริการในการแก้ไขข้อมูลนะครับเจ้าตัวต้องไปเองครับคนล่าสุดต้องไปเองครับจะเปลี่ยนมาเป็นของใครต้องไปเองครับเพราะเขาต้องสแกนใบหน้าบัตรประชาชนเจ้าของจะสแกนใบหน้าเจ้าของบัตรด้วยนะครับถ่ายหน้าบัตรเสร็จ บัตรตัวจริงครับเอาบัตรตัวจริงไปถ่ายสำเนาไปไม่ได้นะครับถ่ายหน้าบัตรตัวจริงแล้วก็ต้องสแกนใบหน้าเจ้าของบัตรด้วยนะครับในการแก้ไขข้อมูลผู้ถือซิมเบอร์นั้น นะครับแล้วก็เอาเครื่องโทรศัพท์มือถือไปเอาซิมไปนะครับเพราะเขาต้องรับ OTP ที่ส่งมาในเบอร์นั้นด้วยนะครับในการแก้ไขข้อมูลของผู้ถือซิมเบอร์นั้นครับ นั่นคือขั้นตอนนะครับในการไปแก้ไขให้มันเป็นปัจจุบันให้มันตรงกับการที่เราถือซิมเบอร์นั้นอยู่นะครับ ทีนี้เมื่อ เรามีพนักงานโทรมาถามแล้วนะครับว่าทำไมถึงย้ายค่ายเหตุผลที่จะย้ายค่ายย้ายไปค่ายไหนเราก็บอกว่าเราต้องการที่จะได้แพ็กเกจโปรโมชั่น ตัวที่มันเป็นจำกัดการใช้งานที่ 70 GB แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วยราคา 200 บาทอายุการใช้งาน 30 วันเมื่อเล่นครบ 70 GB แล้วก็จะลดลงเหลือ 1 เมกไม่อั้นเนี่ยทำให้เราได้หรือไม่นะครับถ้าทำได้ก็อยู่ทรูมูฟต่อแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ขอรหัสย้ายค่ายแล้วก็ดำเนินการย้ายค่ายไปนะครับ ท่านจะย้ายจริงหรือท่านจะย้ายหลอกก็แล้วแต่ท่านนะครับหรือเขาอาจจะเสนอเงื่อนไขโปรโมชั่นตัวอื่นมาท่านก็ดูนะครับว่ามันเหมาะสมกับการใช้งานของท่านหรือไม่นะครับหรือลองหาโปรโมชั่นที่เป็นเน็ตไม่อั้นแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายดูครับมันจะมีโปรลับพิเศษอยู่ทางค่ายของมือถือนะครับเขาจะไม่มีตามหน้าร้านทั่วไปนะครับเราต้องใช้วิธีแกล้งย้ายค่ายเพื่อขอโปรพิเศษพิเศษที่มันเป็นโปรใต้ดินลับเฉพาะอะไรเงี้ยนะครับลองเจรจาดูก็แล้วกันนะครับว่าจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวไหนบ้างนะครับถ้าท่านรับ ตัวโปรโมชั่นตัวนั้นได้ก็ตอบตกลงนะครับในการทำแพ็กเกจโปรโมชั่นแล้วท่านก็เติมเงินเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็ดำเนินการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นให้กับท่านได้ทันทีนะครับนี่คือในเรื่องของการขอสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นพิเศษกับตัวนี้เป็นตัวเน็ตจำกัด 70 GB แล้วก็โทรฟรีทุกเครือข่ายโทรฟรีทุกเครือข่ายนี้ก็โทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน15นาทีวางโทรวางโทรวางโทรนะครับ แล้วก็ราคานี้ 200 บาท อายุการใช้งาน 30 วัน เมื่อครบ 70 GB ปุ๊บความเร็วก็จะลดลงเหลือ 1 เมกไม่อั้นนะครับ 70 GB นี้จะอยู่ที่ความเร็ว 15 เมกนะครับ แล้วก็ ถ้าไปติดต่อที่หน้าร้านของร้านสราวุธคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีค่าทำอีก 300 บาท เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ลองติดต่อดูก็แล้วกันครับว่าทำได้หรือไม่ได้นะครับ ส่วนการติดต่อที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสอบถามข้อมูลกันก่อนก็ได้นะครับ ว่ารายละเอียดเป็นยังไงต้องทำยังไงบ้างนะครับ ถ้าติดต่อทาง Facebook Fanpage ก็ค้นหาร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับแล้วไปดูที่เป็นของสาขามะนังนะครับมันจะมีหลายสาขาหลายหลายเพจหลายสาขาเลยครับของร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับไปดูที่เป็นสาขามะนังนะครับสาขามะนังที่เป็นสาขามะนังธรรมดากับสาขาที่เป็นมะนัง074 อันนั้นติดต่อได้ทั้ง 2 อันเลยครับหรือจะติดต่อผ่านทางสาขาอื่นก็ได้ครับแต่ถ้าเป็นของสาขามะนังนั้นก็จะสะดวกและรวดเร็วที่สุดนะครับหรือจะติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์นะครับพูดคุยกันก่อนได้ที่เบอร์ 0826499917 นะครับ 0826499917 หรือจะเป็นการติดต่อทาง ไลน์ sarawutcomputer นะครับ ไลน์นี้ไม่มีแอดข้างหน้านะครับในการแอดไลน์ไม่มีแอดข้างหน้าค้นหาเลยครับ ID ไลน์ sarawutcomputer ในการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้กับเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับลูกค้า ของ ทรูมูฟ นะครับที่เป็น ทรูมูฟ ในระบบเติมเงินก็สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เผื่อว่าบางเบอร์สมัครได้เผื่อว่าบางเบอร์สมัครไม่ได้อันนี้ก็ต้องรุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับตอนที่โทรเจรจากับ พนักงานของทาง ทรูมูฟ นะครับขอให้ท่านโชคดีได้สมัครแพ็กเกจได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ